ภายหลังเกิดปัญหาชาวสวนลำไยพื้นที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วอ้างว่าล้งไม่มารับซื้อลำไยตามนัดชาวสวนก็รอจนผลผลิตลำไยเสียหายจำนวนมาก นายสิริไพบูลย์วัฒนวงศ์ชัยซึ่งเป็นตัวแทนเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการรับซื้อลำไยในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วเปิดเผยว่าอยากให้รับฟังทั้งสองฝ่ายครับซึ่งในเบื้องต้นปัญหาที่ชาวสวนลำไยบอกว่าล้งไม่จ่ายเงินมัดจำรอบสองก็ต้องไปดูรายละเอียดสัญญาพิจารณาเป็นรายกรณีไป ส่วนล้งลำไยที่ไม่ยอมมาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับโดยอ้างว่าไม่มีแรงงานหรือว่าตลาดลำไยมีผลผลิตจนล้นตลาดจนผลลำไยแก่จัดแตกเสียหายเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยอากาศก็แปรปรวนจริงๆนะครับทำให้ลำไยปรับสภาพไม่ทันไม่มีใครคาดการได้ซึ่งก็เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขให้ลงด้วยเช่นกัน
ก็อยากให้หน่วยงานภาครัฐ เข้ามาดูแลในกับเรื่องการทำสัญญาหรือว่าไอ้เกี่ยวกับการทำสัญญาระหว่างล้งกับชาวสวน
อืม
จะได้ไม่ต้องถูกเอารัดเอาเปรียบกันประมาณนี้
อืม ของเราตอนนี้เนี่ยแปลงนี้ปกติจะต้องขายได้เท่าไหร่ตอนนี้เน่าเสียไปเยอะแค่ไหน
หลักล้านขึ้นนะฮะต้องมีอย่างน้อยต้องมีล้านขึ้นนะ
อืม
แต่ตอนนี้จะได้ไหมสักสองแสนนะ
ตอนเนี้ย
สำหรับปัญหาคิดค่าหัวแรงงานแพงเกินไปคือขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทบางด่านก็ ห้าพันห้าร้อย บาทจนตอนนี้เพิ่มถึง หนึ่งหมื่น บาทก็มีครับพอค่าหัวแพงขึ้นก็ทำให้ผู้ประกอบการลดจำนวนคนเก็บแล้วก็ส่งผลไปถึงการเก็บผลผลิตด้วยก็คือเก็บไม่ทัน ส่วนอีกประเด็นนะครับก็คือการใช้แรงงานข้ามจังหวัดไม่สามารถทำได้จังหวัดสระแก้วจึงเกิดปัญหาเรื่องแรงงานไม่เพียงพอครับ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็เตรียมเรียกพาณิชย์จังหวัดสระแก้วนัดตัวแทนชาวสวนและผู้ประกอบการลำไยสระแก้วประชุมแก้ไขปัญหาพร้อมกันทั้งสามฝ่ายที่ศาลากลางจังหวัดในวันที่ สิบแปด มกราคมนี้ครับ